เธออย่ามางิงงงงิงงงงิงทำตัวฟลิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป
ก็ขอกราบสวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมป๋าเอสพาบวกอีกเช่นเคยนะครับ อ่าวันนี้ป๋าอยู่ในเว็บ hattrick เจ็ดแปดเก้า นะครับผม ถ้าใครสนใจอยากจะเล่นเว็บเดียวกับป๋านะ เดี๋ยวป๋าจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ อ่า หรือ add ไลน์ไปที่ hattrick เจ็ดแปดเก้า นะครับ อย่าลืม at นำหน้านะครับผม อ่า เดี๋ยววันนี้นะครับป๋าจะมาสอนเทคนิคการแทงบาคาร่านะครับป๋าจะมาป๋ามีเทคนิคมาให้ทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวป๋าจะเล่นเป็นห้องนี้นะผม Dream Gaming นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ อ่าสำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปแรกคลิปกันก่อนนะผมก็สามารถย้อนกลับไปย้อนกลับไปดูได้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะ เดี๋ยวป๋าจะขอเล่นเป็นห้องนี้นะ นี่นะครับผม ห้อง D ดี จี ศูนย์สาม นะ
Baccarat.
เดี๋ยวป๋าขอปิดเสียง กันนะครับเสียงดังนะ
You are on seat number one.
เสียงดัง โอเคครับมา เดี๋ยวไม้นี้ป๋าจะยังไม่แทงนะ แต่ป๋าว่าน่าจะออกเป็นแดงนะครับผม น่าจะออกเป็นเขาไพ่ปิงปองนะผม เพราะว่าไหลมาไหลมาเยอะแล้วนะ
No more bets, please.
โอเคเจ็ดแต้ม ฝั่งนี้สี่แต้ม จั่วมา โหศูนย์แต้ม โอเค ไหลนะ อ่ะ ป๋าว่าจะออก น่าจะออกเป็นสองตัวตัดนะครับผม คือออก player สองครั้ง แดงสองครั้งนะ เดี๋ยวไปดูออกจริงไหม โอเค
Bet successful.
หมายแรกของเรานะผม ผมมีกำไรมาทุนมาหนึ่งร้อยบาท โอเค ป๋าจะแทงไม้ละห้าสิบนะผม ถ้าเสียสองไม้คือจบ โอเคครับ มาดูครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าจะบวกไหม ดูทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ
No more bets, please.
เปิดมาอะไรเอ่ย โอเค ฝั่งเขาหนึ่งแต้ม ฝั่งเราเจ็ดแต้มครับ โอเค หมายแรกก็สวยๆนะผมห้าสิบบาทนะ ก็จะโดนค่าน้ำไปเหลือสี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะผม โดนค่าน้ำไปห้าสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะ อ่ะ ป๋าแทงที่เดิมครับผมอีกห้าสิบบาท น่าจะเป็นสองตัวตัดนะครับ
Bet successful.
อย่างที่ป๋าคิดได้ไหม โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะได้จริงไหม ก็เทคนิคอื่นๆนะผมก็ป๋าก็ได้สอนไปแล้วนะผม อี พีอี
No more bets.
พีที่แล้วนะป๋าก็ได้สอนนะ เปิดไพ่ดีกว่าครับ โอ้โห มาแล้วครับห้าแต้ม ฝั่งเราป๊อกเก้าครับ สวยๆครับผมมา มาที่สองของป๋าแล้วนะ โอเคเห็นไหมครับสองตัวตัดเห็นไหมครับ อ่ะอ่ะไม้นี้ป๋าจะไป player โอเค เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าจะได้ไหม
Bet successful.
ป๋าจะไป player นะ ไปครับเรื่อยๆครับผม อย่าใจร้อนครับผมการเล่นบาคาร่านะ ถ้าเราเสียเราอย่าแทงหนักครับผม ใจเย็นๆ ทบได้ทบทบไม่เกินสี่ไม้ครับผมในป่าเนี่ยแนะนำนะ โอเค มา
No more bets, please.
เปิดมา อะไรเอ่ย โอเค หกแต้มสวยอยู่ฝั่งเขาสี่แต้มครับกงไปนั่นแหละสวยครับผม สวยๆเลยนะ โอเคสามไม้ติดแล้วนะครับผม สวยๆเลยนะ สวยๆเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวไม้ต่อไปนะ อ่าเอาเป็น player สองแดงสองนะครับ เดี๋ยวป๋าจะขอตามไปที่ player นะ player นะครับ ตรงนี้นะครับผม player นะ จัดไปครับ
Bet successful.
โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผมว่า
No more bets, please.
ไม้นี้จะได้หรือไม่ โอเคมา เปิดมา โอ้ยกล่องคู่ครับ เอาแล้ว ฝั่งเขาสี่แต้มครับ สามแถวขึ้นมา โอเคหกแต้มครับ สวย กงไหมกงไป โอเคครับเขาหนึ่งแต้มสวยๆครับผมสี่ไม้ เห็นไหมครับผมการแทงบาคาร่านะ ไม่ยากขอแค่มีเทคนิคในการเล่น แค่นั้นพอครับผม อ่ะ นั้นป๋าขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม อันนี้ป๋าก็บวกมาร้อยแปดสิบเก้าบาทให้ผมเกือบสองร้อยนะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมสมัครกันเข้ามาเยอะๆนะครับผม สำหรับวันนี้ป๋าก็ขอตัวไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ